ห้องยังคงเงียบงัน หลังจากตัวเลขบนหน้าจอตาชั่งอยู่ที่ 0.21 กรัม ความสงัดหนาทึบก็กุมไปทั่ว ไม่มีใครแม้แต่จะกล้ากระซิบ เสียงลมหายใจของแต่ละคน ฟังชัดเจนเกินไปในความนิ่งนั้น ดนตรีเหลือบมองกล้องวิดีโอที่ตั้งอยู่มุมห้อง เขารับหน้าที่เฝ้ากล้อง ตามคำสั่งอาจารย์ คอยให้แน่ใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จะถูกบันทึกไว้ครบถ้วน ไฟสถานะสีแดงยังคงสว่างนิ่งไม่ดับ เขาจึงพยักหน้ากับตัวเองเบาๆ แล้วเสียงของอาจารย์เดชา ก็ดังขึ้นในที่สุด เขาหันไปยังกล้องนั้น ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย บนความตื่นเต้นที่ไม่อาจเก็บซ่อนได้ สวัสดีครับ นี่คือการทดลองเพื่อพิสูจน์ว่า สิ่งที่เราเรียกว่าจิต หรือตัวตนภายใน มีน้ำหนักจริงหรือไม่ ผมและนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะวิทยาศาสตร์ทั้ง 4 คน ได้ร่วมกันทำการทดลอง โดยมีนางสาวไพลิน เป็นผู้เข้าสู่สภาวะถอดจิต ขณะที่ร่างกายเธอนอนอยู่บนโต๊ะ แต่สิ่งโปร่งใสที่เคลื่อนไปสู่ตาชั่ง กลับทำให้ตัวเลขค่อยๆเพิ่มขึ้นจากศูนย์จนหยุดนิ่งที่ 0.21 กรัม เขาหยุดชั่วครู่ ราวกับควบคุมลมหายใจไม่ให้เร็วเกินไป สายตาที่จ้องไปยังเลนส์กล้อง เต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่ลึกลงไปกลับซ่อนบางสิ่งที่อ่านไม่ออก ความคิดที่ไม่อาจรู้ แน่ว่าเป็นเพียงความทึ่ง หรือความทะเยอทะยาน ที่กำลังจะถูกปลุกขึ้นมา นี่คือสิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน และกล้องวิดีโอตรงนี้ ได้บันทึกเอาไว้ทั้งหมด เพื่อนๆที่นั่งล้อมโต๊ะยังคงนิ่งงัน การกับดนตรี มองหน้ากันโดยไม่เอื้อนเอ่ย แจมกอดอกแน่น ความเย็นแล่นเข้าสู่ปลายนิ้วโดยไม่รู้ตัว ขณะที่ไพลินยังคงหลับตานอนสงบ ร่างกายไม่รับรู้สิ่งใดที่รายล้อมอยู่ เสียงแอร์ที่ทำงานสม่ำเสมอ ดังขึ้นชัดเจนในห้องราวกับแทนที่ทุกถ้อยคำ เมื่อเสียงของอาจารย์เดชาสิ้นสุดลง ดนตรีที่เฝ้ากล้องวิดีโอกดหยุดบันทึกทันที ไฟสถานะสีแดงดับวูบ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องทดลอง ราวกับทุกสิ่งถูกกักเก็บไว้ อาจารย์เดชาหันกลับมาที่โต๊ะ เอ่ยด้วยน้ำเสียงมั่นคง แต่แฝงความเร่งร้อน ไพลิน การทดลองสิ้นสุดแล้ว ครูขอให้เธอกลับเข้าร่างเดี๋ยวนี้ แจมที่นั่งเฝ้าร่างเพื่อนอยู่ไม่ห่าง ขยับเข้าใกล้ สายตาจ้องแน่วแน่เต็มไปด้วยความร้อนรน กลับมาเถอะนะเพื่อน รีบเข้าร่างไวๆ แต่ทุกอย่างยังคงเงียบงัน 10 นาทีที่ตามมาหนักหน่วง ราวกับ1 ชั่วโมง ร่างของไพลินนอนนิ่ง ลมหายใจสม่ำเสมอ แต่ไร้การตอบสนอง การก้มหน้ามองเพื่อนนิ่งอยู่ข้างโต๊ะ ในใจเฝ้าภาวนาเงียบๆ ขอให้เพื่อนฟื้นกลับมาโดยเร็ว ดนตรีเหลือบมองนาฬิกาข้อมือ ก่อนหันไปสบตาอาจารย์ ราวกับรอคำสั่งใหม่ ความร้อนรนค่อยๆกัดกิน ตัดกับอุณหภูมิห้องที่เย็นเฉียบ แจมยืนไม่ติดที่ เดินวนไปมารอบโต๊ะราวกับอยากจะเข้าไปเขย่าร่างเพื่อนให้ตื่นขึ้นมา แต่กลับทำได้เพียงกดความคิดนั้นไว้ในใจ เอ่ยเสียงเร่งร้อนออกมาอีกครั้งไหนมึงสัญญาไว้ไง หลังจากนี้เราจะไปกินส้มตำปูปลาร้าด้วยกัน เสียงนั้นสะท้อนก้องในความนิ่ง ไม่มีการตอบสนองจากไพลิน ไม่มีแม้แต่การไหวของเปลือกตา บรรยากาศในห้องยิ่งหนักอึ้งขึ้นทุกขณะ เวลาค่อยๆไหลผ่าน การทดลองที่เริ่มต้นตั้งแต่2 ทุ่ม บัดนี้เข็มนาฬิกาชี้เกือบ5 ทุ่มแล้ว เกือบ3 ชั่วโมงเต็ม ที่ทุกคนยังคงนั่งเฝ้าอยู่ในห้องทดลอง สายตาจับจ้องไปยังร่างของไพลิน ที่นอนนิ่ง และไฟฉายในมืออาจารย์เดชา ที่ยังคงส่องแสงมั่นคง ห้องทั้งห้องถูกห่อหุ้มด้วยความเงียบ จนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจ สลับกันเบาๆ อากาศค่อยๆเย็นลง ตามยามค่ำคืนที่ล่วงลึก ความหนาวที่ซึมเข้ามาทำให้บางคนขยับกายเข้าหากันโดยไม่รู้ตัว อาจารย์เดชาค่อยๆยกไฟฉายขึ้น เอ่ยเสียงเรียบนิ่งแต่แฝงความตั้งใจ ไพลิน ถ้าเธอยังอยู่ที่นี่ เธอเห็นไฟในมือครูไหม ถ้าเธอยังอยู่ ขอให้เธอเปิดไฟฉายหนึ่งครั้ง ทันใดนั้น แสงไฟฉายก็สว่างวาบขึ้นในมืออาจารย์ ทุกคนหันมองพร้อมกัน สายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ และโล่งใจในคราวเดียว เสียงของอาจารย์ดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าเธอเข้าร่างไม่ได้ ให้เปิดไฟฉายสองครั้ง และไฟก็วาบติดขึ้นปิดลง และติดขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงความบังเอิญ เพื่อนทุกคนสบตากันเงียบงัน ความโล่งใจที่เพิ่งก่อตัวขึ้นเมื่อครู่ กลับถูกทับด้วยความกังวลที่หนักอึ้ง เพราะสิ่งที่ได้รับการยืนยัน ณ ตอนนี้คือไพลิน ยังไม่อาจกลับเข้าร่างได้ แล้วจู่ๆ ไฟฉายในมือของอาจารย์เดชา ก็สว่างวาบขึ้นเองโดยไม่ทันตั้งตัว ลำแสงนั้นพุ่งตรงไปยังกระเป๋าของไพลิน ที่วางอยู่ข้างโต๊ะ แจมสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนรีบลุกขึ้นไปคว้ากระเป๋ามาเปิดออก ราวกับหัวใจรู้ดีว่า เพื่อนต้องการสื่อถึงอะไร สิ่งที่เธอหยิบออกมาคือสร้อยพระที่ไพลินพกติดตัวมาตลอด เธอชูขึ้นสูง เอ่ยถามเสียงสั่นแต่ชัดเจน มึงต้องการสิ่งนี้ใช่ไหม ถ้าใช่ ให้ไฟดับลง เพียงชั่ววินาที ไฟฉายในมืออาจารย์ก็ดับพรึบลงทันที ความเงียบถาโถมเข้ามารอบห้อง ราวกับเวลาหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น แจมไม่รอช้า เธอก้าวกลับไปที่โต๊ะ และวางสร้อยพระ ลงบนหน้าอกของร่างเพื่อนอย่างระมัดระวัง ดนตรีรีบกดบันทึกวิดีโอทันที ส่วนการยกมือถือขึ้นมา บันทึกภาพไว้อีกมุมหนึ่งอย่างไม่ลังเล ทั้งสองไม่อยากให้ช่วงเวลานี้ หลุดหายไปแม้เพียงเสี้ยววินาที อาจารย์เดชา เดินเข้ามาใกล้โต๊ะอย่างช้าๆ ดวงตาจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของไพลิน สีหน้าทั้งมั่นคงและระวังในคราวเดียว ไม่นานนัก ลมหายใจที่เคยราบเรียบคงที่ของไพลิน เริ่มเปลี่ยนจังหวะ แผ่วสั้นสะดุด แล้วค่อยๆหนักแน่นขึ้นทีละน้อย นิ้วมือข้างหนึ่งกระตุกไหวเล็กน้อย เหมือนสัญญาณจากความลึกที่กำลังคืบคลืน สายตาของทุกคนเบิกกว้างในความเงียบ ไม่มีใครเอื้อนเอ่ย แต่หัวใจของพวกเขากำลังตะโกนไปพร้อมกัน ไพลินกำลังจะกลับมาแล้ว หลังจากไพลินฟื้นขึ้นมา ทุกคนในห้องเริ่มทยอยเก็บของ เตรียมตัวจะออกจากห้องทดลอง แต่แจมกลับยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เธอรู้ดีว่าบางอย่างไม่เหมือนเดิม แววตา ท่าทาง ลมหายใจ ทุกอย่างของเพื่อนดูแปลกไปหมด เธอก้าวเข้าไปใกล้อาจารย์เดชา ก่อนจะคว้าไฟฉายจากมือท่านมาแน่น แล้วพูดขึ้นเสียงดังแทบกลบความเงียบ ถ้ามึงยังกลับเข้าร่างไม่ได้ มึงช่วยเปิดแสงในมือนี้ให้กูเห็นทีหนึ่งสิ สิ้นคำพูดนั้น แสงจากไฟฉายในมือแจมสว่างขึ้นทันที มันคงนิ่งไม่กระพริบ ทุกคนขนลุกพร้อมกัน ความเงียบหนาทึบเข้าครอบห้อง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง สายตาทุกคู่หันไปยังร่างของไพลิน ที่ยืนอยู่ข้างโต๊ะ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ รอยยิ้มบางปรากฏตรงมุมปาก ดวงตาเรียบว่าง แต่ลึกจนมองไม่เห็นก้นบึ้ง ก็พวกมึง ไม่ได้ถามนี่ ว่าที่นี่มีอยู่กี่ดวง เสียงของไพลินดังขึ้นช้าๆ ก่อนกลายเป็นเสียงหัวเราะต่ำ ที่แผ่สะท้อนไปทั่วห้อง แสงจากไฟฉายในมือแจมยังคงส่องนิ่ง ไม่ไหวเอน ราวกับสิ่งที่เปิดมันขึ้นมา ยังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำ ทุกอย่างหยุดนิ่ง เหมือนเวลาถูกขัง อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแห่งนั้น